สวัสดีค่ะสาวสา
สวัสดีค่ะสาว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 
ว สาวเอ๊ะสาวสาวสาวเหรอ
รักไม่ใช่
ไม่ใช่ ดวงดาว คือเอาไม่ไม่
แม่อะพี่ว่าไม่น่าใช่ละเบล
หรอนี่เราเป็นคนยุค เก้าสิบ ของแท้
ใช่ค่ะ แต่ว่านี่ไม่ใช่รายการเพลงนะคะ นี่ไม่ใช่รายการคาราโอเกะ ก็อันนี้นะคะเป็นคอลัมน์ NUGIRL Review นะคะ คอลัมน์ที่เราจะหยิบเอาไอเทม beauty นะคะ มารีวิวให้สาวๆได้ดูกันนะคะ ก็ เปิดมาด้วยเพลงเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดกันนี่เรามาเล่นตลกให้ดูหรือเปล่า
ใช่ แต่ไม่ใช่นะคะ
<laughs> ก็ไม่ใช่นะคะ โอเคก็
ก็
สำหรับวันนี้อืม
สำหรับวันนี้เรามีโจทย์ที่จะแบบตั้งขึ้นมาก็คือจะหยิบเอาสกินแคร์ราคาไม่เกินหนึ่งร้อยบาทมารีวิวให้สาวๆได้ดูกันค่ะ
ใช่ ซึ่งไอ้สกินแคร์ที่ราคาไม่เกินหนึ่งร้อยบาทเนี่ย
ราคาเหรอ
บางทีราคากากากาแย่
ราคากี่บาทอะ ราคา
ราคาไม่เกินหนึ่งร้อยบาททำไมต้องตลกขนาดนี้ด้วย ก็มันก็ไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันจะดีเนาะ ไอ้ที่ว่าถูกๆเนี่ย
ใช่
มันก็มีทั้งที่มันทั้งปังด้วย แล้วก็ทั้งพังบ้างนะคะ
แล้วก็พอใช้ได้บ้างหลุดหลุด่มา
ใช วันนี้เราก็หยิบที่มันอยู่ในมาตรฐานว่ากลางๆเนาะ ถึงดีเยี่ยมเนี่ย เอามารีวิวให้สาวๆได้ดูกัน
ค่ะวันนี้จะมีไอเทมอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย ก็โอเคเรามาเริ่มรีวิวกันตั้งแต่ตัวแรกเลยนะคะ ของพี่โอ๊ตเป็นอันนี้เลย นี่มากันเป็นหมู่คณะนะคะหมู่คณะเต่า
อืม
อันนี้ก็คือแป้งเต่าเหยียบโลก ซึ่งปกติเราจะเห็นแต่สีนี้เนาะเออเป็นสูตร original แต่ว่าตอนนี้นะคะ
สีเหลืองใช่ที่เบลคุ้นเคย
นางก็ได้มีพี่น้องแล้วนะคะ นางไม่อยู่โดดเดี่ยวอีกต่อไป ก็จะมีเป็นกลิ่นซากุระกับลาเวนเดอร์เพิ่มมานะคะ ถามว่ามันดียังไง มันดีตรงที่มันช่วยระงับกลิ่นได้จริงๆ แล้วก็มันไม่ทำให้เสื้อตรงแถวบริเวณวงแขนของเรานะคะ มันเป็นคราบเหลือง อันนี้คือแบบดีสุดยอดมาก
ใช่ค่ะแล้วก็พี่เบลได้ลองดมดูบอกว่าชอบกินซากุระหอมมาก
อืม หอมมาก กลิ่นมันจะแบบละมุนนีมาก โอเค มา ต่อไป
ค่ะตัวต่อไปเป็นของพี่เบลนะคะจะเป็น mask ลอกสิวเสี้ยน Blackhead Cleansing White Clay Mask
แบล็คเฮดที่เป็น
คนอะไรไม่รู้ไม่ใช่ต่อไป
เราก็ไม่เล่นเนาะอะไรแบบนี้
ใช่ อันนี้ก็เป็น mask ลอกสิวเสี้ยนค่ะมีเนื้อครีมเป็นสีขาวนะคะแบบลักษณะเหมือนกาวลาเท็กซ์แล้วก็
อืม คาราเทค
ศักยภาพของมันเนี่ยสามารถ ลอกสิวเสี้ยนได้ปานกลางแต่ว่าขนเนี่ยหลุดทั้งหน้าค่ะพี่เบล
อืม
confirm เพราะลองมาแล้ว
พี่เบลไม่ได้เอาไปทาขนคิ้วใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะแบบขนระหว่างคิ้วไรหนวดเอ่อใต้ปากหรือตรงคาง
อืม ที่มันเป็นลายๆเล็กๆ
ข้างข้างแก้ม
อ่ะ
หลุดกระจาย
หลุดกระจายค่ะ
บอกเลยว่าทำแล้วเนี่ยแต่งหน้าได้แบบง่ายขึ้นหน้าเรียบ
อืม
ขนหายทั้งหน้าค่ะ
ขนไปแต่ว่าสิว
ไม่ค่อยไป <laughs> อยู่
ยังอยู่ ตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสบู่ deleaf ทานาคาค่ะ ก็หน้าร้อนแบบนี้เนาะ
สิวที่หลังเป็นปัญหาที่แบบประจำตัว
ใช่ ไม่ใช่แค่พี่คนเดียวแต่แบบเออหลายๆคนก็เป็นเนาะนั่นไง
ของ เขาด้วย
แล้วก็หลังจากที่ลองใช้มาแบบว่าทุกสรรพสิ่งแล้วอะมันไม่หายอะจนแบบเออมีคนแนะนำอันนี้มาให้ลองใช้ดู พี่ก็เลยแบบเอออ่ะลองดูก็ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วอันเนี้ยมันเคลมมาว่าเป็นสบู่ที่แบบช่วยให้ผิวกระจ่างใส
อืม
แต่ปรากฏว่าฟอกหลังอะสิวหายอะ สิวหายค่ะท่านผู้ชม
อืม ดีค่ะ
ใช่มันดีงามมากเลย แต่ว่าเรื่องขาวกระจ่างใสดีไหมนี่แบบไม่รู้จริงๆเนาะ เพราะว่ามันอยู่ที่หลังเนาะ แต่ว่าเอาเป็นว่าสิวหาย
ใช่
แล้วก็มีทริคนิดนึงที่ใช้ด้วยกันก็คือนี่เลยนะคะ ก็แบบเป็นใยบวบ อันนี้ก็ได้มาจากตลาดทั่วไปนี่แหละ อันละสิบบาท ฟอกสบู่เสร็จปุ๊บนะคะ ก็เอาอันเนี้ยขัดตาม
ใช่ค่ะ
คือตอนขัดแรกๆจะรู้สึกมันซีดซาดนิดนึง เพราะว่าเนื่องจากมันเป็นใยบวบที่มันไม่ได้ฟอกมา มันก็เลยแบบเจ็บนิดนึงนะ
อืม
แต่แบบพี่ชอบเป็นคนซาดิสไง
ใช่ พี่โอ๊ตมีเทคนิคการใช้ใยบวบไหมคะ
เออ ก็ถ้าอยากให้มันนิ่ม ก็เอาไปแช่น้ำไว้ก่อนนิดนึงอืม มันก็จะนิ่มขึ้นนิดนึงค่ะ
อืม
อืม
ค่ะจะได้สดใสใยบวบแบบไม่เจ็บมาก
สงสัยใยบวบ
ตัวต่อไปก็เป็นไอเทมลดสิวที่หลังของพี่เบลเหมือนกัน ตัวนี้ก็มีคนแนะนำมาค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ได้ลองใช้ก็พบว่าได้ผลดีจริงๆ ก็คือทริคส่วนตัวคือจะฟอกเฉพาะที่หลัง
อืม
เพราะว่าพอฟอกทั้งตัวแล้วเนี่ยมันทำให้ผิวแห้งค่ะ ก็เลยเน้นเฉพาะส่วนหลัง
อืม แต่เนี้ยพี่ใช้ตอนผิวดำๆอะขาวขึ้นนะ
อืมดีงามด้วย
อืม
คือสิวหายด้วยแล้วก็
ดีสิวหายด้วย
ผิวขาวขึ้นด้วยค่ะ
อือหือ ตัวสุดท้ายของพี่นะคะ ก็เป็นอันนี้เลย tomei คินด้าเจลนะคะ ก็คือเป็นเจลแต้มสิวนั่นเอง คือมีหลายคนถามมาไงว่าแบบ
อืม
เฮ้ย ใช้อันไหนแล้วสิวมันยุบจริงๆนะคะ ก็เลยแบบ เออ แนะนำอันเนี้ย มันยุบจริง
ค่ะ
เพราะว่า คือจริงๆอยากให้เห็นสิวที่หน้าผากมากเลย แต่ว่าก็แอบอายนิดนึงเนาะ คือตอนมาแรกๆอ่ะ มันบวมเป่งมากขนาดแบบว่า
ใช่เขาเห็น
มีคนถามว่านี่ไปเดินชนอะไรมา เดินชนเสามาหรือเปล่า ก็ลองใช้อันนี้นะ ทาทุกๆคืน ปรากฏว่า เออ มันยุบว่ะ
ใช่ขอ confirm ค่ะ
มันยุบจริง
เพราะว่าพี่เบลเห็นมาตั้งแต่ต้นพี่โอ๊ตสิวยุบลงด้วยตัวนี้จริงๆค่ะ
ๆอืม ใช่ แต่ก็คงจะไม่ได้แบบว่าหายวับในข้ามคืนนะคะ ก็คือค่อยๆลดการอักเสบลงไป อืม อันนี้ดีมากๆ
ค่ะ
หกสิบ บาทเองด้วย ซื้อตามร้านขายยาทั่วไป
อืม และตัวสุดท้ายของพี่เบลก็คือสเปรย์น้ำแร่ยี่ห้อ freshdrop ค่ะ เป็นสเปรย์น้ำแร่ที่มีสารสกัดจากมะเขือเทศ
อืม อืม
เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะ ก็ถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็เป็นไอเทมที่แบบพกติดตัวได้ง่ายด้วยขนาด
อืม
แล้วก็คุณสมบัติ
ราคาถูกมาก
ราคาถูก เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
เห็นไหมอีกบาทหนึ่งก็ร้อยหนึ่งแล้ว
ค่ะ ใช่
ใช่ แต่ก็ยังอยู่ในโจทย์เราอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ ยังอยู่ในโจทย์อยู่
ใครว่าของถูกและดีไม่มีในโลกนะคะ พี่คนหนึ่งเถียงขาดใจเลยอะ
มีอยู่จริง
เออ มันมีอยู่จริงๆ เพียงแต่ว่าน้องๆนะคะ หรือว่าคนอื่นเนี่ยจะแบบใช้ให้ถูกกับตัวเองหรือเปล่าเนาะเพราะว่าคือบางทีเราซื้อของอะ
อืม
มันไม่ใช่แค่ดูราคาอย่างเดียว แต่ต้องดูว่า เฮ้ย สภาพผิวเราเป็นยังไง แล้วก็เรามีความจำเป็นที่ต้องใช้ไหมเนาะ
ใช่ค่ะ อืม
อืม
สำหรับวันนี้หมดเวลาของพวกเราสองคนแล้วค่ะ กลับมาพบกับ NUGIRL Review ได้ใหม่ทุกอาทิตย์ที่สามของเดือน
อืม
ถ้าชอบก็กด subscribe ถ้าใช่ก็กด love นะคะ
นั่นไง
มีมี มีมีมีปุ่มนี้ไหม
<laughs> ไม่น่าจะมีใน YouTube เนาะ
ไม่น่าจะมี งั้นเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ เนี่ยวันนี้พี่ก็ทามาด้วย โอเคไหม
เอออืม
หอมนะดมไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาดมจากในนี้ดีกว่า
ทำไมล่ะพี่มั่นใจนะ
เหรอเขา แต่เขาก็มั่นใจนะแลกกันไหมล่ะ
เดี๋ยวนะ อันนี้อันนี้อันนี้ถ่ายอยู่ไหมอันนี้คันหรือยัง
ยังเลยยังไม่ได้คัด
อ้าวสวัสดี